เดินทำคุรุและหมู่พี่น้องค่ะ ดิฉันนางก้านใกล้พร ไตรยสุดค่ะ อยู่ชุมชนภูผาฟ้าน้ำค่ะ มาเล่าเรื่อง ส่งการบ้านเรื่องไปทำข้าวต้มมัดในครัวค่ะ ก่อนจะเข้าพรรษาเราก็มีกล้วยเยอะเนี่ย วันจะทำนะไม่ได้ทำค่ะ วันไม่ได้ทำก็เลยต้องทำฝนตกตอนบ่ายค่ะ เข้าครัวไปเตรียมว่าจะทำสักประมาณหนึ่งแหละทำไม่เยอะหรอก ก็กำลังทำ เตรียมงานเตรียมอะไรอยู่ โอ้มีเพื่อนมา อยากทำด้วยช่วยกันทำอะไรอย่างเงี้ย ก็ ช่วยกันทำแบ่งให้หมดเลยก็บอกว่าเออทำด้วยกันก็ได้ เขาบอกเขาไม่ใส่กล้วยกล้วยเราก็มีน้อยอยู่แล้วก็เลยไม่ใส่เขาบอกใส่มะพร้าวไหม อืมก็ใส่ได้ที่จริงตัวเองไม่อยากใส่ค่ะแต่ก็ยอมว่าเพื่อนว่า มันมีเยอะก็เอาภาระช่วยกันเลยบำเพ็ญหน่อยอะไรอย่างนี้ ทำข้าวต้มจืดๆแบบโบราณเนี่ยคิดว่าจะกินอย่างนั้นค่ะแช่ถั่วเขียวไว้ ก็เลยเพื่อนก็เลยบอกว่าเอาไปแช่น้ำอืมแช่ก็ได้เพื่อนก็แช่ให้ โอ้ตกลง เพื่อนก็ทำให้หมดทีนี้จะห่อ เพื่อนก็ห่อก่อนเขาใบตองก็หมดก็ต้องไปดัดใบตองอีกเออเราเป็นคนหาสัมภาระมาช่วยกัน มันมีเรื่องที่ขัดใจหลายเรื่องค่ะอันอันนี้หน่อยนิดหน่อย แต่มันมันผ่านได้ง่ายค่ะคือเรายอมนะเราฝึกยอมไปแล้ว อ๋อ อ่ะ เพื่อนจะทำก็ได้เพื่อนทำแบบไหนก็ได้เพื่อนห่อหมดก็ได้แล้วตักตองมาให้เพื่อ เขาช่วยทำก็ดีแล้วเออเขาก็ชอบไม่มีกล้วยของเรามีกล้วย อืม ตัวนี้เลยค่ะได้ไปล้างชอบชังตัวเองเคยห่อสวยแล้วก็จะ พยายามทำให้ดีที่สุดอะภาพพจน์ที่สวยคือรูปต้องสวยอะ มันชอบสวยมันห่อแบบ ประณีตละเอียดต้องงาม เพื่อนห่อ เหมือน เหมือนห่อปลาร้าที่จะไปกิน ไปกินนากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะตุ้มตุ้มตุ้มแล้วก็มัดมัดมัดโอ้ย ขัดใจนะคะเดี๋ยวมันทำ มันทนได้ค่ะทนได้นะเพื่อนทำแบบไหนก็ได้ขอมันต้มสุกนะห่อมากินได้แล้วกัน เออมันเห็นตัวที่ยอมได้อะค่ะว่า ได้ห่อประมาณหก หกหรือเจ็ดมัดเนี่ยแหละที่ตัวเองทำนะคะ ก็ ทำเสร็จแล้วตอนเย็นเออทำพอทำเสร็จอะไรเรียบร้อยนะก็วานน้องเขาต้มเขาก็ต้มไม่เรียบร้อย เห็นไหมที่เรายอมเราวางเราไม่ยึดน่ะ มีคนช่วยหมดเลยที่อาจารย์เปรียบเทียบว่าหรือว่าสมมติว่าไปทำนานะ ถ้าสมมติว่าอาจารย์เปะเวอร์ต้องทำนี้คงไม่มีใครไปช่วย อันนี้เรายอมไงเพื่อนลุงช่วยแป๊บเดียวเสร็จเราก็ได้ไปเข็นขยุกขยะไปไปสวนได้ คือวางแบบ ถึงจิตเลยอ่ะงานนี้ได้ประโยชน์มากค่ะที่ไม่ได้ดังใจโดยที่ไม่สวยเลยฉันก็ยอมได้อะ ทีนี้ก็เลยไปเลือกตอนตอนเช้านะที่ไปเลือกเขาก็เอาใส่ถุงใส่ถาดให้เรียบร้อยแหละ เลือกมาให้จานเห็นหกเจ็ดมัดที่ตัวเองทำก็เลยเลือกอันเออเออเออพอสวยหน่อยมันก้นสวยมันอะไร แต่เขาก็ไปแกะอยู่ดีอ่ะเห็นไหมเธอยังชอบสวยอยู่ ก็ตามรู้ว่ากิเลสตัวเองยังชอบสวยชอบห่อสวย เพื่อจะไปทำบุญที่วัดแต่ก่อนนะคะเพื่อจะโชว์เพื่อจะได้ดูว่าในจานนี้ของฉันงามนะ เออเนี่ยมันติดสวยติดงามอยู่ พอ ทำเสร็จแล้วเอามากินแล้วนะ มันก็ไม่ชอบอีกคือ มะพร้าวน่ะเขามันแก่แล้วใช่ไหมเขาขนมาให้ไม่รู้ พี่น้องขนมาให้เยอะเขาก็ปั่นเขาเขาก็แกะเอาเข้าตู้เย็นไว้ โอ้ยมันแข็ง <laughs> ยิ่งกว่าอะไรสักอย่างหนึ่งคือไม่เคยสัมผัสแบบนี้ก็ต้องกินแบบนี้แหละเออนี่แหละสิ่งที่เดียวไม่ชอบได้ล้างชอบชังค่ะนี่หน่อย
ค่ะ
ล้างชอบชังแล้วก็ได้ประโยชน์ในการวาง ที่เรายอมนะเรายอม มันจะออกมาแบบไหนก็ได้อ่ะยอมเสียหายสุดๆได้ไหมพี่น้องได้มีส่วนร่วมเนี่ย นี่คือประโยชน์อันสูงสุดได้ประโยชน์มากไปทำข้าวต้มมัดในครัวนั้นค่ะ ค่ะประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ อนุโมทนาค่ะแม่ก้าน ข้าวต้มมัดที่ไม่ใช่เฉพาะข้าวต้มมัดนะคะ มีคุณค่ามากกว่านั้นอีก
ค่ะ
เพราะแม่ก้านได้ได้ตรวจตรวจสิ่งที่บำเพ็ญมานั่นแหละ ว่าโอ้มันเปลี่ยนไปนะเปรียบเทียบกับอดีตเนี่ย อดีตไม่ได้เลยนะ มันไม่สวย แต่สุดท้ายก็มาแกะเคี้ยวละเอียดกินเหมือนเดิมใช่ไหมคะอ่าแต่ตอนนี้น่ะ เราเราเป็นสุขได้จากที่เมื่อก่อนนี้มันทุกข์นะ ทุกข์จากความละเอียด ความ อยากได้ดังใจหมายของเรา แล้วเราก็ตีความนั้นคือความสวย ขณะที่พี่น้องเราอาจจะเพิ่งเริ่มทำใช่ไหมคะ มันก็สวยสุดของท่านแล้วนะคะนั่น ที่ท่านทำอ่ะ ท่านก็คงสวยสุดแล้วค่ะ แล้วก็คือหลายๆท่านที่ การการ เพราะว่ามันสื่อสื่อความสวยก็ต่างกันด้วยนะคะ กับวัตถุประสงค์ก็ต่างกันด้วยนะ บางท่านอาจจะบอกว่าประมาณเท่านี้ก็ได้แล้ว ต้มสุกได้ แต่ตอนนี้เนี่ย สิ่งสำคัญก็คือแม่ก้านเห็นว่าตัวเองน่ะผาสุกได้ในทุกสถานการณ์เลย เทียบกับอดีตแล้วเนี่ยเหตุการณ์เดียวกันเนี่ย ตอนนี้เรา เรายินดีได้แล้วเราจะเป็นยังไงก็ได้
อืม
จะทำยังไงก็ได้ แล้วสุดท้ายเราได้เห็นอานิสงส์ของการที่เราวาง ที่เราใจไร้ทุกข์นะคะว่า หมู่มาช่วยเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ <laughs> ลุงช่วยแป๊บเดียวก็เสร็จต้มไปด้วย
แป๊บเดียวไม่ถึง
ไปรอกินได้เลย
ค่ะนี่คือพลังนี่คือพลังของเราที่แผ่ออกไปด้วยนะคะแม่ก้านว่ามันไม่มีพลังปิดกั้นคนอื่นน่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าพลังจะเอาแต่ใจเราว่าต้องสวยเนี่ย
อืม
บางทีตรงนั้นจะไม่มีใครกล้ามาใกล้เลย
ไปเลยก็หนีหมดเลยค่ะ
เขาหนีหมดเลยค่ะนี่นี่เราเห็นชัดว่าอานิสงส์ของการวางใจใช่ไหมคะ ว่าเนี่ยพลังที่แผ่ออกไปนะเป็นพลังที่อบอุ่นสบายใจ ทุกคนก็สบายใจที่จะมาช่วยกันด้วยความยินดีเต็มใจทำสุดฝีมือของแต่ละคนนั่นแหละที่เราประเมินว่าไม่สวยก็คือสวยสุดของท่านนั้นๆแล้ว และสุดท้ายเราก็เห็นความจริงว่าเออเราก็มาแกะออกนะคะ
ค่ะ อืม
ของเอ่อห่อสวยไม่สวยก็แกะออกเพราะว่าเนื้อจริงๆก็คือเรื่องของการต้มข้าวให้สุก
อืม
ต้มอ่ะ ที่เรารวมกันวัตถุดิบต่างๆรวมกันนั้นให้สุกนะคะซึ่งแม่ก้านก็เห็นแล้วค่ะนี่แหละว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องอ่ะ
ค่ะ
น่ายินดีที่มากกว่าการได้เป็น ข้าวต้มมัดอีก ก็คือแม่ก้านได้ประเมินผลตัวเองนะคะแล้วก็ได้เห็นผลตรงนั้นค่ะอนุโมทนากับแม่ก้านค่ะ
ค่ะ ค่ะ ว่าจะอันตั้งกระบะเข้าพรรษา
เดี๋ยวเขาเรียกเชิญ
ต่อ เนาะได้ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ก็จะตั้ง กระบะเข้าพรรษาปีนี้ ก็คงตั้งซ้ำๆอะไรค่ะว่า ลดละเรื่องขนมขนมจะพิจารณาให้มากก็อันไหนชอบก็จะพยายามลดลง แต่ก็ไม่กินเยอะแล้วแหละแต่มันก็ยังมีอยู่ค่ะยังเหลืออยู่ขนมไทยๆที่ ติดยึดที่ยังชอบอยู่แล้วก็ผลไม้หวาน ก็จะพยายามลดละ ตั้งมาแต่ก่อนหน้านั้นแล้วก็จะต้องตั้งต่อค่ะ เราพิจารณาเรื่อง ไร้สารไม่ไร้สารนี่ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือน้ำพริกค่ะ ปลาร้าแจ่วบองอะไรอย่างเงี้ย มันติดมานานแล้วก็พยายามจะลดละค่ะ ค่ะประมาณนี้สาธุค่ะ
อนุโมทนาค่ะ ค่ะ
โมทนากับแม่การด้วยคนนะคะ
ลำดับ
ค่ะสาธุค่ะ โอ้เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะคะที่ท่านห่อข้าวต้มแล้วท่านได้เช็ควิมุตติของท่านนะคะในการฆ่ากิเลสของท่าน โอ้เป็นเรื่องที่มีคุณค่ามากเลยค่ะอ่อนรู้สึกว่าเออเพราะว่าอ่อนก็กำลังภาคเพียรเรื่องตรงนี้อยู่นะคะ
อ่า
เรื่องที่จะไม่เอาดีจากผู้อื่นเนี่ยอ่อนว่าเป็นประโยชน์มากเลยค่ะที่ท่านมาแบ่งปันวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่
ค่ะ เรามีพี่น้องจากสวนสามนะคะ พี่เล็กของเรานะคะรู้สึกว่าท่านพร้อมแล้วค่ะที่จะส่งการบ้านค่ะเชิญค่ะ